สวัสดีครับผมปฏิวัติกำจัดภัยตอนนี้ผมอยู่ที่ที่ดินที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูซอยหนึ่งนะครับ ที่ดินถมแล้วนะฮะแวดล้อมสวยครับนะฮะ เหมาะอยู่อาศัยเผื่อจะซื้อไว้เก็งกำไรนะครับขายไม่แพงครับ ขายไม่แพงครับแปลงนี้ขายถูกๆโทร ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับ นี่คือแวดล้อมครับ ขายไม่แพงครับโทรหาผมได้เลยปฏิวัติกำจัดภัยศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับ ข้างหน้าเป็นธนาคารธนชาตนะครับ เข้ามานิดหนึ่งนะฮะก็เห็นเลยครับที่แปลงนี้ครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับขอบคุณครับสวัสดีครับ